ประเทศของเรานะครับ มักจะแก้ปัญหากันที่ ปลายเหตุ ทำให้ปัญหาไม่จบจริง แล้ว ปัญหามัน แก้ไม่ ผ่าน ก็ไม่ต่างกับ เราไม่สามารถผ่านไปได้ เพราะ ไม่มีกุญแจ กุญแจนี่หมายถึงว่าการแก้ที่ถูกหลัก วิชา เพราะหลักวิชา ก็เหมือนกุญแจดอกที่ใช่นั่นเอง นะครับ เมื่อมีกุญแจดอกที่ใช่ก็ไขออกก็ผ่านไปได้ ไปสู่การพัฒนา ไปสู่เวอร์ชั่นใหม่ไปสู่ยุคใหม่สู่นวัตกรรมใหม่ สู่ โปรเจกต์ใหม่วิถีใหม่มิติใหม่ เจริญรุ่งเรือง ทันโลกทันยุคก้าวล้ำอย่างเงี้ย ไปไม่ได้ประเทศไทยเนี่ย เลย จำเป็นจะต้องหากุญแจดอกที่ใช่เพื่อที่จะผ่านไปเสีย ทีนี้กุญแจดอกที่ใช่เนี่ยมันคือหลักวิชาที่ถูกต้องนั่นเอง ที่ประเทศไทย ไม่ได้เอามาใช้ ไม่ได้เคารพจึงไม่เอามาใช้ นะเพราะประเทศไทยไปติดบุคคล บุคคลก็เหมือนคนตะโกนด่าพออย่างเงี้ย ประตูมันก็ไม่เปิดหรอกครับท่านต้องหา ลูกกุญแจดอกที่ใช่ซึ่งก็คือหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง เอามาไขกิ๊กออกแรงบิดกิ๊กก็เปิดได้แล้ว ฮะ ผมพยายามจะสื่อความหมายนี้ ให้กับคนไทยได้รู้ว่า ช่วยกัน แก้ปัญหาประเทศให้จบสักทีจะได้ผ่านไปได้ จะได้ไม่ติดลมกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วติดลมการเมืองกัน มานาน แก้ไม่ออกเพราะเหตุนี้เองหากุญแจดอกที่ใช่ไม่เจอ ทั้งเป็นเรื่องง่ายๆดอกกุญแจที่ใช่ก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่หยิบออกมาใช้เพราะคิดว่ามันไม่ใช่ ก็เหมือนกับกลุ่มผมหรือสายของผมเนี่ย ก็บอกอยู่แล้วประเทศไทยต้องทำแบบนี้แบบนี้ แต่ไม่มีใครสนใจ นะเพราะเขาคิดว่ามันไม่ใช่ไง ก็ทำผิดกันซ้ำซากอยู่นั่นแหละผิดกันซ้ำซาก แล้วผิดแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรเพราะไปยึดเอา เหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วก็แก้เฉพาะหน้ามันก็จบเฉพาะหน้า แต่แท้จริงปัญหาไม่จบ นะปัญหามันไม่จบปัญหาที่แท้จริงไม่จบ ปัญหาของประเทศตอนนี้มันเดินทางมาถึงจุดหรือมันสะสมจนมาถึงจุดที่เรียกว่า คือมันอยู่ในขั้นปฏิวัติอ่ะ ปฏิวัติคือต้อง ทิ้งของเก่าแล้ว ได้ของใหม่ ทิ้งของเก่าก็คือ ทิ้งระบบระบอบ ที่ประเทศไทยเป็นอยู่ใช้มาอยู่เนี่ยซึ่งเรา ใช้ระบอบเผด็จการอยู่ โดยไม่รู้ตัว เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ หลักวิชาเขามีกฎเกณฑ์อยู่แล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ประเทศ ใดก็แล้วแต่ที่เป็นประเทศมีกษัตริย์ เวลาหมดจากระบบกษัตริย์ไปแล้วเนี่ย ก็จะมาสู่ ไอ้ระบบตัวแทนที่มีการเลือกตั้ง ตัวแทนก็จะมีสองแบบให้เลือกการปกครองก็คือแบบประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ ถ้าไม่เป็นประชาธิปไตย และไม่เป็นคอมมิวนิสต์ก็จะตกอันที่สามก็คือเป็นเผด็จการ แล้วประเทศไทย ก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยฮะ ร.7จะทำแล้วแต่คณะราษฎรมา ชิงก่อนชิงตัดหน้าแล้วก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เมื่อเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ก็กลายเป็นเผด็จการ เหตุที่เป็นไม่ได้เพราะคณะราษฎรล้มกันเองแล้วก็เป็นเผด็จการตั้งแต่บัดนั้นมานะฮะ ก็เลยไปตกอยู่ ลำดับสามก็คือเป็นเผด็จการ แต่เนื่องจากว่าบอกประชาชนไว้แล้วบอกชาวโลกแล้วจะเป็นประเทศประชาธิปไตย ก็เลยเขียนรัฐธรรมนูญโกหกทั้งคนในประเทศและก็ต่างประเทศว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย แถมสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีก ก็เลยหลงเชื่อกันทั้งประเทศว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย และเวลาจัดทุกอย่างก็จัดให้เหมือนกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแต่จริงๆเนื้อแท้ ไม่ได้เป็นฮะนั่นแหละคือประเทศไทย <laughs> เมื่อไม่เป็นมันก็จะ ตกชั้นมาเป็นระดับเผด็จการเพราะประชาธิปไตยก็ไม่ได้ก็ไม่เป็น คอมมิวนิสต์ก็ไม่เป็นมันมีสองอันเท่านั้นเองอะถ้าออกจาก ระบบกษัตริย์แล้ว เมื่อไม่เป็น ประชาธิปไตยและไม่เป็นคอมมิวนิสต์สองอันมันก็จะเหลืออันที่สามก็คือเผด็จการอันนี้คือกฎเกณฑ์นะฮะ กฎเกณฑ์ธรรมชาติหลักวิชาที่ถูกมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยนี่คือประเทศเผด็จการ ไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตย ดังนั้นใครพูดว่าตัวเองประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยเราต้องตบปากกันต้องใช้คำว่าตบปากเลย แต่ไม่ใช่ตบรุนแรงนะตบเบาๆตบเตือนนะ บอกเราพูดผิดนะ เราเป็นประเทศเผด็จการ แล้วเราจะต้องแก้ไขให้ถูกหลักวิชา ไม่ใช่เป็นประเทศประชาธิปไตย บอกให้รู้เสียจะได้เข้าใจกันไม่ได้หลงทาง พอเราบอกเป็นประชาธิปไตยปุ๊บนี่ มันแก้ปัญหาไม่ถูกไงมันแก้โจทย์ไม่ถูกเพราะว่าไม่รู้ตัวจริงเป็นเผด็จการ แต่เอาหลัก ประชาธิปไตยมาแก้มันก็แก้ไม่ถูกนั่นแหละแก้ไม่หายกันทีแก้ไม่จบ นะฮะประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้อยู่ ทีนี้ประเทศมันเดินมาถึงจุดปัจจุบันนี้มันถึงจุดที่เรียกว่า ประชาชน มันมาถึงขั้นคือมันเป็นไปเองประชาชนมาถึงจุดที่เรียกว่า ปัญหาของประเทศนะมันทำให้ประชาชนมาถึงจุดที่ประชาชน ไม่เอาเผด็จการแล้วต้องการรื้อล้ม ไปเลยแล้วก็ เกิดเป็นประชาธิปไตย เพราะทุกอย่างมันย้อนแย้งมันย้อนแย้งในตัวของประเทศเองแล้วก็มันเห็น แล้วเห็นอาการ พูดง่ายดูอาการอย่างเงี้ยก็รู้แล้วเป็นประเทศมันไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยเป็นประเทศเผด็จการ ซึ่งประชาชนไม่ต้องการ ดังนั้นก็แจ้งให้ทราบ หน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆประชาชน เขาต้องการกำจัดเผด็จการ แต่ประเทศไทยมันเป็นเผด็จการอยู่ ที่นี่เป็นเผด็จการในประเทศไทยมันเป็นอยู่สองแบบเผด็จการ เผด็จการที่ทหารเป็นอยู่เนี่ยก็เป็นเผด็จการ เผด็จการที่พรรคการเมืองเลือกตั้งก็เป็นเผด็จการ เพราะพรรคการเมือง อยู่บนกฎหมายที่เป็นเผด็จการ มันจึงเป็นเผด็จการหมด นี่คือปัญหาที่คนไทยแยกไม่ได้ แยกไม่ออกแยกไม่เป็น นะครับ คือเมื่อเราตกมาอยู่ชั้นเผด็จการเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ ไม่ได้เป็นทั้งสองอันนั้นมันจะเหลืออยู่อันเดียวเท่านั้นเองคือเป็นเผด็จการ เราต้องยอมรับเป็นเผด็จการและพอเป็นเผด็จการมันมีสองรูปแบบเผด็จการนะ รูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบเผด็จการที่มีอาวุธคือทหาร อีกการหนึ่งเป็นเผด็จการที่ใช้เสียงโหวตก็คือพวกพรรคการเมือง เนี่ยเป็นเผด็จการทั้งคู่ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยตกชั้น ไม่สามารถจะเป็นประชาธิปไตยได้ไม่สามารถจะเป็นคอมมิวนิสต์ได้ ก็ต้องตกมาเป็นเผด็จการเป็นกฎเกณฑ์ปกติธรรมดาที่คนไทยไม่รู้ เมื่อรู้แล้วเนี่ยเผด็จการมันก็มีสองแบบเผด็จการรัฐสภากับเผด็จการมีอาวุธ เผด็จการรัฐสภาก็คือพรรคการเมืองทั้งหลาย เผด็จการมีอาวุธก็คือทหารนั่นเองนะครับ หรือไม่บางทีมันผสมกันจนเราแยกไม่ถูกก็มีนะเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเพื่อผลประโยชน์ เราก็แยกไม่ถูกแล้วตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาของประเทศอะ ปัญหาที่คนไทยแยกไม่ได้ว่ามันเป็นเผด็จการทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นทหารผู้มีอาวุธ ไม่ว่าจะเป็น พรรคการเมืองที่มีเสียงโหวต เป็นทั้งคู่แล้วหรือว่าจะเป็นเลือกข้างเดียวข้างเผด็จไอ้ข้าง พรรคการเมืองก็ได้ พรรคการเมือง อาจจะมากันหลาย หลายสมัย4 สมัยก็ได้10 กว่าปีนะ4 สมัย ก็เลือกตั้งกันมีพรรคการเมืองหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยแต่รู้ไหมว่าไอ้พรรคการเมืองเนี่ยมีข้างรัฐบาลข้างไม่รัฐบาลเนี่ย ก็เดินเดินอยู่บนเผด็จการ เนี่ยประชาชนแยกตรงนี้ไม่ได้ไง แยกไม่ออกเพราะไม่มีหลักวิชา ก็เห็นมีเลือกตั้งทุกครั้งมันก็เหมือนประเทศประชาธิปไตย ถ้ามันเป็นเผด็จการได้ยังไง แต่มันจริงๆมันเป็นเผด็จการแล้วทุกคนก็สังเกตเห็นนะก็งงและแยกไม่ออกไม่รู้ไม่มีใครมาชี้บอก ชี้ถูกชี้ผิด ชี้ฟันเปรี้ยงไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีใครมาชี้เพราะว่า ไม่มีใครมีหลักวิชาไงก็เลยไม่รู้แต่สายผมว่ามีหลักวิชา ชี้แยกบอกได้เลย เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าท่านไปเข้าข้างไหนก็แล้วแต่ เข้าข้างรัฐบาล เข้าข้างตรงข้ามรัฐบาล ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่ฮะท่านสังเกตไหม เอาดูดารา ประเดี๋ยวก็อยู่ข้างนี้เชียร์เอ้า จะอยู่ก็มันผิดขึ้นมาได้ยังไงเงี้ยฮะ งงไหมดาราก็งงเองเสียผู้เสียคน นะครับ ก็หมุนเวียนกันผัดกันเนี่ยพูดง่ายเป็นเผด็จการทั้งคู่ที่ต่อสู้กัน แล้วประชาชนนี่แหละเป็นเหยื่อ เพราะไปหลงเชื่อฝ่ายนู้นฝ่ายนี้แล้วมาทะเลาะตีกันด่ากัน ชิงชังกันอย่างเช่นทุกวันที่เป็นอยู่นี่แหละ ถ้าทั้งที่จะช่วยประเทศนะ แล้วพอไป เห็นประเทศไม่ดีเห็นอะไรมันไม่ดีเราก็ไปพูด พอพูดก็กลายเป็นคนชังชาติเอา ด่าว่ากันดิ ซึ่งจริงๆแล้วนี่นะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ข้างไหนฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ไอ้สองข้างเนี่ย มันมีทั้งผิดทั้งถูกปนกันอยู่ มันมีทั้ง ผิดทั้งถูกปนกันอยู่แล้วสองข้างนี่ก็มองเห็นไส้กันเห็นไส้เห็นพุงกันอันนี้แกผิดก็ไปถล่มว่ากันดูจริงมันก็ใช่อันเนี้ย ไอ้ปรากฏการณ์เราเห็นอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ทั่วไปเลย เป็นเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์และเป็นปลายเหตุถ้าเราไปแก้ก็เป็นแค่ปลายเหตุมันไม่จบ มันเป็นแค่อีกฝ่ายคอมมิวนิสต์ทั้งคู่เอ้ยเผด็จการทั้งคู่มองเห็นข้อเสียของกันและกันแล้วก็ชี้ถล่มเป็นข่าวเป็นหน้าหนังสือพิมพ์ให้เราติดตาม แล้วคนมันก็ติดตามได้มันสนุกเนี่ยสื่อก็มันขายข่าวมันสนุกสื่อก็พาหมุนวนอยู่นั่นนะ กับข่าวเก่าสื่อเองก็ไม่รู้สื่อเองก็ไม่รู้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศเผด็จการ และเผด็จการมีสองรูปแบบ และเผด็จการทั้งคู่ก็จะโยนกันไปโยนกันมา ซึ่งเผด็จการแต่ละข้างมันจะมีข้อดีข้อเสีย คือพูดง่ายมีดีมีดีเอาเนี่ยมีดี50เสีย50ทั้งสองฝ่าย นะหรือไม่ก็ดี30อีกฝ่ายดี7เสีย70คือมันผกผันกันอ่ะ มันจะสลับกันผกผันแล้วแต่ประเด็นแล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่เคสเซอร์กันนี้ เสร็จแล้วก็มาจับไอ้นี่มาโจมตีกันเป็นข่าวข่าวก็เล่นสนุกเลยครับนักข่าวก็สนุกเลยโอ้มี สองงานให้เล่นสนุกเลยข่าวมันก็เล่นกันสนุกอยู่ทุกวันเนี่ย แต่บ้านเมืองมันเสื่อม เพราะไอ้เผด็จการทั้งคู่ไม่เป็นเผด็จการมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอ่ะ มันเป็นเผด็จการทั้งคู่เล่นกันแล้วประชาชนไปร่วมมีอารมณ์ ไปร่วมก็ถ้าตายก็ตายฟรีอ่ะตายแล้วก็ยังเผด็จการก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะผมในงานผมจะถาม จะพูดอยู่บ่อย ว่าไปเชิญคนที่ตายเมื่อ80 ปีนะ เขามาเห็นเขาก็เสียใจอ่ะโอ้อุตส่าห์ตาย ประเทศก็ยังเป็นเผด็จการอยู่เหมือนเดิม นั่นเพราะคนไทยแยกไม่ได้ไง แยกไม่ได้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตย เพราะสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จ ประชาธิปไตยจะสร้างก็ต้องทำข้อ1 2 3 4ก่อนนะก่อนที่จะทำข้อ5หลักการสร้างชาติประชาธิปไตยนะหลักการสร้างนะเริ่มต้นสร้างชาติประชาธิปไตยหลังจากที่หลุดมาจากระบบกษัตริย์แล้ว มันมี5ข้อที่ต้อง ทำ แต่ข้อ1 2 3 4มันต้องทำก่อนแล้วข้อ5นี่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ เพราะข้อ5เป็นข้อนิติรัฐที่ไปร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ส่วนข้อ1 2 3 4เนี่ยต้องทำ ทีนี้ประเทศไทยมันไม่ทำเลยข้อ1 2 3 4เอาข้อ5เลยเพราะมันเขียนรัฐธรรมนูญแล้วปกครองกันเลยเพราะคณะราษฎรมันทำไว้ไงคณะราษฎรล้มกันเองไงก็เขียนรัฐธรรมนูญก็ปกครองเลย ก็สืบทอดกันมาอย่างนั้นอ่ะนั่นแหละผิดตรงนั้นแหละ จนบัดนี้ก็ไม่ยอมเปลี่ยนก็ยังจะคิดจะร่างรัฐธรรมนูญกันอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดเนี่ย คนไทยแยกตรงนี้ไม่ได้แค่นี้เองอ่ะ ไม่ต่างอะไรกับเส้นผมบังภูเขา ถ้ามีหลักวิชาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันไม่ใช่ อย่างสายผมมันรู้เลยติ๊กติ๊กติ๊กค่าเลยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ขีดขีดทิ้งออกไม่ออกไม่ไปไม่ร่วมไม่ไปเสนอ จึงเป็นไทยเงียบอยู่ไม่ไปร่วมกันสีไหนเลยนะครับ ส่วนบางท่านที่มีไปร่วมในยุคนั้นอ่ะ ไปร่วมแล้วก็เวลาพูดเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องอีก <laughs> มันช่างเป็นเวรกรรมซะเหลือเกิน ถ้าท่านพูดหลักวิชาที่ถูกนะแต่เขาฟังกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เพราะว่ามันไม่อยู่ในหัวสมองเขาไง นะ ก็เลยไม่ได้ถูกเอาไปใช้สักทีประเทศก็เลยไม่ได้แก้ปัญหาไม่จบสักทีก็ยังเป็นทางตันอยู่อย่างเงี้ย เอากุญแจดอกใช่ไปไขได้แล้วมันของง่ายๆอ่ะก็หยิบกุญแจดอกที่ใช่ เสียบปุ๊บไขมันก็ออกแล้วไอ้นี่ออกไม่ได้สักทีเราวนอยู่เงี้ยประตูนี้ไม่เปิดมันก็วน นะมาหาทางออกไม่ได้ไงเพราะนั้นผมมาอธิบายอย่างเงี้ย ก็หวังว่า จะลดลาวาศอกกันนะครับแล้วก็มา เอากุญแจดอกที่ใช่อยู่ในงานของผมผมทำเป็นคลิปไว้ให้แล้วนั่งดูก็จะเข้าใจ ใช้คำว่าต้องนั่งดูใช้คำว่าต้องเลยนะฮะ เพราะเราเสียเวลามา88 ปีประเทศไม่ไปไหนอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องนั่งดู นะฮะไอ้ที่เรานั่งดูข่าวตามข่าว มันอ่ะโอ้โหเราตามกันมาไม่รู้กี่สิบปี มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะเราไปตามสิ่งที่ผิด ทำไมไม่มาตามสิ่งที่ถูกหลักวิชาล่ะที่ผมแนะนำอธิบายเนี่ยก็บอกอยู่แล้วเป็นสายถูกหลักวิชาแก้ปัญหา ของประเทศได้พาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้แล้วก็ไปเกิดเป็นชาติมหาอำนาจด้วยแล้วมันต้องทำในยุคร.10มันถึงยุคร.10แล้วมันต้องทำมันต้องเกิดแล้วก็เลยต้อง มาอธิบายนี่แหละครับ ทีนี้คนไทยไม่ชอบฟังอะไรมันยาวๆเยอะๆฟังแบบปุ๊บฟันเปี้ยง ฟันเปี้ยง ผมอธิบายไปท่านก็ไม่ฟังไม่เอาไปฟันนะ ท่านก็ว่ามันไม่ใช่อ่ะฟังแล้วไม่ใช่ ท่านยังคิดจะไปเลือกตั้งกันอยู่เหมือนเดิม หรือไม่ก็ล้มรัฐบาลพาคนลงไปเยอะๆรัฐบาลอยู่ไม่ได้ก็ต้องล้ม ลงแล้วก็พอได้แล้วก็ไปเลิกเลือกตั้งกันอีกรีบร่างรัฐธรรมนูญไปเลือกตั้งอีกแล้วก็ปกครองกัน ซึ่งผิดหลัก ผิดหลัก หลักมันคือต้องคุณต้องมารีบทำข้อ1 2 3 4ก่อนแล้วนี่ผมกำลังฝึกอยู่เนี่ยฝึกไปจน ใช้ข้อ1ข้อ2นะแล้วเดี๋ยวไปใช้ข้อ3 4มันต้อง1 2ก่อนตอนแรกทำ1 2ก่อนเป็นคู่แรก คู่แรก1 2นี่เวลาทำไปแล้วเนี่ย คู่3 4เขาจึงจะ มาทำงาน action เขาจะ action ต่อเมื่อมันมีข้อ1 2เกิดขึ้นก่อนไง มันต้อง1 2เกิดขึ้นก่อน3 4จึงจะมา เช็คว่าไอ้1 2เนี่ยมันมีอิสระเสรีภาพแล้วก็มีอำนาจอธิปไตยเนี่ยมันไปทำเรื่องอะไร นั่นแหละเรื่องอะไรก็ได้ที่ในโลกใบนี้ยังไม่เคยมีนั่นแหละมันเป็นหน้าที่ของคนที่มีอำนาจอธิปไตยสั่งให้เกิดขึ้นได้เพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างประเทศเพื่อพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เคยมีไม่เคยทำนั่นแหละทำได้หมดมีเสรีภาพทำได้หมดสั่งได้หมด แต่เมื่อทำไปแล้วอนุมัติไปแล้วหรือก่อนจะอนุมัติเนี่ย ข้อ3ข้อ4มันจะมาเช็ค ว่าโครงการนี้ดีหรือไม่ดีหรือทำไปแล้วไม่ดีอย่างเงี้ยมาพบว่าไม่ดีก็ไป ใช้ข้อที่4นั่นเองข้อนิติธรรม ข้อที่3เท่าที่เช็คนะเช็คว่าไอ้1 2เนี่ยที่มัน กำลังจะอนุมัติหรืออนุมัติไปแล้วเนี่ยมันดีหรือมีผลเสียไหม เพราะว่ามีผลเสียคือไม่เสมอภาคกันเนี่ย คุณก็ไปใช้ข้อ4ข้อ3คือเช็คเสมอภาคกันไหมคำว่าเสมอภาคไม่ได้ว่า50-50บางที่บางตำแหน่งบางจังหวะหรืออะไรมันอาจจะต้องทางโน้นได้แค่60นะอันนี้ได้40อย่างเงี้ย บางทีมันต้องอย่างนี้ เราอยู่กันได้เพราะโลกมีความแตกต่างกัน แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ทนไม่ได้รับไม่ได้จริงๆก็ร้องมาร้องไปที่ข้อ4ข้อ4ก็จะมาจัดการ จะมันเคลียร์ให้มันลงตัวเสีย ถ้ามันไม่ลงตัวก็ยกเลิกไปนะครับเปลี่ยนแปลงใหม่ไปคิดใหม่ แค่นั้นเองอ่ะ นี่คือการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนเป็น นะใช้ประชาธิปไตยเป็นอย่างมืออาชีพ แต่ประเทศไทยเนี่ย ไม่รู้เรื่องกันเลยไปถามประชาธิปไตยคืออะไรพูดแต่คำพูดเป็นนิยาม แต่ไม่พูดแต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ยังไงแล้วเกิดประโยชน์ยังไง แก้ปัญหายังไงไม่มีเทคนิคไม่รู้เทคนิคการใช้อย่างผมอธิบายเนี่ยท่านจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า อ๋อการ ที่จะเป็นชาติประชาธิปไตยได้หรือใช้หลักประชาธิปไตยเนี่ย มันมีอยู่4ข้อแล้วมันแบ่งเป็น2คู่คู่แรกก่อน คู่แรกคุณมีสิทธิเสรีภาพจะทำอะไรก็ได้คุณเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย คุณเสนอได้หมด เสนอแม้กระทั่งสิ่งที่ในโลกใบนี้ไม่เคยมีคุณก็เสนอได้ไม่เคยมีไม่เคยเกิดขึ้น คุณก็เสนอได้ แต่พอเสนอไปแล้วผลที่เกิดเนี่ยกับคนทั่วๆไปเนี่ยมันเสมอภาคกันไหมได้รับเท่าเทียมกันไหม ถ้ารับไม่เท่าเทียมกันเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าเทียมก็เพราะว่ามันอยู่แตกต่างกันคนเราแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน รสนิยมไม่เหมือนกันเรื่องอะไรไม่เหมือนกันเนี่ย ถ้ารับได้จะต่างกันประมาณสักไอ้คนนี้ได้ 40% คนนี้ได้ 60% มีคนได้มากได้น้อยแต่ว่าก็อยู่กันได้เพราะมันต่างกันไง ภูมิศาสตร์แตกต่างกัน นะครับ เงื่อนไขอะไรมันแตกกายภาพมันแตกต่างกันมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะ เมื่อแตกต่างกันแล้วถ้ารับได้นะอยู่ได้ก็อยู่แค่นั้นเองอ่ะ แต่ถ้าอยู่ไม่ได้แจ้งมา แล้วข้อ4มันจะทำงานข้อนี้จะทำงานปรับใหม่ปรับได้ไหมปรับไม่ได้ยกเลิกแค่นั้นเองอ่ะ นี่คือการใช้อำนาจอธิปไตยเป็นอย่างมืออาชีพ นะผมก็แนะนำให้อย่างนี้ ไม่ใช่ไปถามประชาธิปไตยคืออะไรแล้วก็ มีแต่เสรีภาพแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงจะทำยังไงเกี่ยวข้องยังไงสัมพันธ์กันยังไง ถ้าผมอธิบายอย่างนี้ท่านจะเห็นภาพแล้วมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันได้อย่างไรท่านเอาไปปรับใช้ได้หมด apply ใช้ได้ นะครับนี่คือ คนไทยจะต้องรู้เรื่องนี้เมื่อรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย มันแก้ปัญหาได้หมด นะแล้วก็ใช้อำนาจตัวเองได้ตลอดเวลาทุกเมื่อนะครับเป็นแบบนี้ แต่นี่ประชาชนไม่เคยได้ฝึกถูกฝึกให้ใช้ข้อ1 2 3 4เลย ไม่มีประสบการณ์เลยไม่เคยเลย เพราะพวกเผด็จการมันจะเขียนกฎหมายร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็รีบประกาศปกครอง แล้วที่เขาเขียนไว้ทุกอย่างก็ต้องปกครองไปตามที่เขาเขียนแล้วก็ตะโกนบอกให้เรารักษาอยู่ภายใต้กฎหมายก็แน่นอนเขาไปเผด็จการก็ต้องให้เราอยู่ในกรอบหมด พอไม่อยู่ในกรอบ ก็ ไปเขียนกฎหมายอีก เป็นความไม่มั่นคงเป็นความไม่มั่นคงอันนี้ก็โกงเขียนแบบโกง กฎหมายความไม่มั่นคงอีกนะแล้วทั้งที่ประชาชนไม่มีความมั่นคงอ่ะประชาชนอยากจะได้ความมั่นคงอ่ะ มาร้องที่รัฐรัฐบอกว่าพวกเธอทำให้ฉันไม่มีความมั่นคง เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงถึงฉันพวกฉันอยู่ไม่ได้รัฐบาลอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็จะเล่นงานประชาชนเนี่ยไอ้นี่แหละคือสันดานเผด็จการ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองทุกคณะเนี่ยจะเล่นงานประชาชนต้องเล่นงาน นะ ซึ่งประชาชนเขาเดือดร้อนเขาต้องการแก้ปัญหา อย่างเงี้ย เราจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่ไม่ไปแก้ที่ต้นเหตุเลย ต้นเหตุก็คือว่าประเทศมันเป็นเผด็จการ นะทีนี้เมื่อเด็กรุ่นใหม่ สังเกตเห็นนะเด็กมันก็ต้องไปสู้สิครับ ก็พยายามล้มอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นผมขอบอกว่าขอบอกให้ทุกหน่วยงานองค์กรสถาบันต่างๆขอบอกให้รู้ด้วยนะ ว่าประเทศไทยมันมาถึงจุดที่เรียกว่า ประชาชนเนี่ย จะเอาเผด็จการลงอย่างเดียว และไม่มีวันหยุดเนี่ยที่กำลังต่อสู้เด็ก ท่านจะเห็นว่าเด็กเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยทำสิ่งนี้ไม่เคยเจออย่างเช่นล่าสุดนี่ศาลไม่เคยเจอ มันมาตะโกนอะไรกัน หน้าศาลทำอะไรกันมันไม่มีเกรงใจศาล เขาไม่เกรงใจก็เพราะอะไรอ่ะท่านต้องไปสาวหาสาเหตุเขาไม่เกรงใจเพราะว่าประเทศไทยมันไม่อยู่ในปกติอ่ะมันผิด มันเป็นเผด็จการหมด แต่ไม่บอกไม่ยอมรับเป็นเผด็จการแล้วเวลาทำแล้วมันผิดหมด เพราะฉะนั้น มันจะมีสมมติท่านไป สมมติมีการตายนะ สมมติเพนกวินตายหรืออะไร มันจะไม่จบหรอกครับนั่นคือการแก้ปัญหาไม่จบไงมันไม่จบเพราะแก้ไม่ถูกไม่ได้ใช้หลักวิชาไง ท่านอย่างนี้นะเด็กก็จะมาอีกไม่รู้จบไม่มีวันจบท่านก็จะงงอ่ะพวก ผู้ใหญ่หรืออะไรที่เคย จะงงอ่ะคือประเทศมันมาถึงจุด ที่เรียกว่าประชาชน ไม่เอาเผด็จการนั่นเองเพราะประเทศมันเป็นเผด็จการ เราอ่ะไม่รู้ว่าเป็นประเทศเป็นเผด็จการพวกผู้ใหญ่ทั้งหลาย ไม่รู้นะว่าประเทศเป็นเผด็จการเข้าใจว่าเป็นประชาธิปไตย ซึ่งมันไม่ใช่ ก็บอกเลยประเทศไทยมันไม่ได้ทำข้อ1 2 3 4เลย มันเขียนกฎหมายแล้วรีบปกครองเลยไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นเผด็จการ รีบเขียนกฎหมายและรีบปกครอง ศาลก็ตัดสินไปตามกฎหมายกฎหมายที่รีบร้อนคิดปกครองนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จงจำไว้ว่า มันไม่มีวันหมด คือมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อะ เผด็จการมันจะต้อง ถูกลุกลามถูกกระทำอยู่ตลอดจนกระทั่งปฏิวัติสำเร็จเขาเรียกว่าการปฏิวัติอยู่ในภาวะปฏิวัติแต่ยังไม่สำเร็จไง เขาเรียกว่าเป็นปฏิวัติประชา ชาติ ไอ้ปฏิวัติประชาธิปไตยนะครับ ปฏิวัติไม่สำเร็จมันก็จะ ไม่รู้จะจบอ่ะคือไม่หมด ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดมันจะมีตลอดพอเดินถึงจุดนี้ปุ๊บมันจะไม่มีมันจะเดินตลอด ไม่มีวันหมดนะฮะประชาชนจะเรียกหาประชาธิปไตยอยู่ตลอดเวลา แต่เขาไม่ได้ เข้าใจว่ามันมีข้อหนึ่งต้องทำ1 2 3 4ก่อนนะเนี่ยเขาไม่เข้าใจกันแต่รู้แต่ว่าสังเกตเห็นไง ว่าประเทศมันไม่ใช่ประเทศ ประชาธิปไตยเป็นประเทศเผด็จการ เพราะฉะนั้น เราคนแก่ทั้งหลาย นะซึ่งผมก็อายุ66แล้ว นะครับ ก็รู้แล้วเห็นโลกมาแล้ว แล้วก็อยู่ไปเป็น อยู่วันที่14ตุลาด้วยนะวันที่14ตุลาก็ไปอยู่ข้างวังในหลวงอ่ะนะ14ตุลาใครที่ไปก็จะรู้ว่าอยู่มันมีสองปีก ข้างสวนสัตว์กับข้างทางรถไฟ ผมอยู่ข้างทางรถไฟนะครับ ก็รอดมาเนี่ยก็ นะฮะก็แจ้งให้ทราบว่า ประเทศมันเข้าสู่จุดถึงจุดนี้แล้ว จุด ประเทศต้องเปลี่ยนแปลงครับ ต้องไม่มีเผด็จการต้องเลิกเลยพูดง่าย ต้องทิ้งประเทศไทยตัวปลอมซึ่งเป็นมา 88 ปีมันเป็นประเทศตัวปลอมมันทำให้ เข้าใจผิดหมดทั้งประเทศเลยอ่ะ ฮะต้องมาตั้งหลักกันใหม่หมด นะฮะเพราะฉะนั้น ตื่นรู้และเข้าใจได้แล้วว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยและมีประชาเอ้ยเป็นประเทศเผด็จการ และเผด็จการมีสองรูปแบบ อยู่ในแบบเป็นพรรคการเมือง กับแบบเผด็จการทหาร เราหนีไม่เราจัดเลือกตั้งยังไงก็เป็นเผด็จการ นะ ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเป็นเผด็จการฮะ เพราะฉะนั้นเด็กมันก็จะมา รุ่นแล้วรุ่นเล่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่จบนะครับ